ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มีสามีแก่กว่าพ่อ น้องมอส ธิดารา แม่ไม่ปลื้ม มีสามีแก่กว่าพ่อ แม่ไม่ปลื้ม มีสามีแก่กว่าพ่อ รู้จักน้องมอส ธิดารา แฟนสาวสามารถพยัคฆ์อรุณ อายุห่าง สามสิบสอง ปี เรียกได้ว่าในยุคนี้หรือเวลานี้ทุกคนยังรู้จักกันเป็นอย่างดี พอได้ยินชื่อของสามารถพยัคฆ์อรุณ ได้แชมป์โลกมวยสากลอาชีพ คนที่สิบของไทย แต่พอเลิกสามารถพยัคฆ์อรุณก็เข้าสู่วงการบันเทิง มีผลงานทั้งร้องเพลง ทั้งเล่นหนัง นอกจากนี้ยังมีผลงานละครอีกมากมาย ซึ่งชีวิตที่กว่าจะเดินมาถึงจุดต่างๆ เหล่านี้เส้นทางที่สามารถพยัคฆ์อรุณเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทั้งเรื่องราวของชีวิตและหัวใจ เพราะมีสมรักคำสิงห์รับบทเป็นพ่อสื่อ ตอนนี้มีความสุขมาก หลังจากที่เจอรักครั้งนี้ อยู่ๆสมรักก็โทรมาว่า พี่มาศ พี่มาศ พี่จำน้องมอสได้ไหม เราก็คิดว่าน้องมอสไหน สมรักก็บอกว่า ผมเจอ ผมขอเบอร์มาให้แล้วพี่ โทรไปคุยกับน้องเขานะ เพราะวันที่เราเจอน้องเขาครั้งแรก ก็สามปีกว่าแล้ว ที่ไม่ได้เจอเขาเลย ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ไปไหม จนบาสได้เบอร์เขามา และเราก็ไม่กล้าโทรไป จนบาสบอกว่าให้เราโทร คือบาสก็ฉลาด ให้เราประชุมสายสามสาย ก็เลยได้คุยกัน แล้วครอบครัวน้องมอสว่ายังไงบ้าง เมื่อทราบว่าเราคบหากับพี่สามารถ ที่บ้านก็เตือน พ่อบอกให้ระวังนะ ส่วนแม่คือห้ามเลยค่ะ เพราะแม่รู้ว่าพ่อตามทางเขา จริงๆ แม่เขาไลน์มาคุยกับผมนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งกับลูกสาวเขา เขาก็บอกว่าคุณแก่กว่าพ่อน้องเขาอีก ก็จริงๆ ผมแก่กว่าพ่อน้องเขา เขาก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวเขา ก็มีอยู่วันหนึ่ง น้องมอสก็เริ่มเข้ามาอยู่ที่ค่ายที่บ้านผมแล้ว น้องก็นั่งอยู่ไกลๆ แล้วเขาก็บอกเราว่า ลุงลุงแม่มาหา เราก็ไม่เคยเห็นแม่ของเขา แล้วแม่เขาก็เดินตรงเข้ามาหา เราเลยถ่ายวิดีโออะไรไว้หมดเลย เขาก็บอกว่าคุณสามารถ ไหนคุณบอกว่าจะไม่ยุ่งแล้วไง แล้วคุณกลับมายุ่งทำไม เราก็ไม่รู้แล้วอันนี้ ไปคุยกับน้องมอสกันเอาเองเลยวันนั้น แต่กลับมามอสถามเลยว่า ลุงลุง ลุงคบกับใครอยู่หรือเปล่า กลับมาคุยกันครั้งนี้ ก็เลยถามตอนนั้นว่า ลุงคุยกับใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วหรือยัง เขาก็บอกคุย สองถึงสาม ก็คุย เราก็บอกโอเค เราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่จุดไหนดี ต้องทำตัวแบบไหน จนเขาเลือกที่จะอยู่กับเราคนเดียว อัปเดตชีวิตในช่วงปัจจุบันนี้ ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ ได้พักผ่อนเต็มที่หน่อย อยู่บ้านอย่างเดียวเลย ซึ่งในสถานการณ์ก็มีงานละครที่ต้องหยุดถ่ายทำ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาถ่ายแล้ว ส่วนค่ายมวย สร้างมาตั้งแต่ปี สองห้า ห้าสิบสอง ตอนสร้างใหม่ๆ ใช้ชื่อว่าค่ายมวย พบธีรธรรม แต่พอเลิกกับแฟนเก่า ก็เปลี่ยนชื่อเป็นค่ายมวย สามารถ พยัคฆ์อรุณยิม ซึ่งทำมาได้กว่า สิบสอง ปีแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ